สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้าน้อง AJ BEATS กันนะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะของทาง AJ เลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้นะลูกค้ามีกันทั้งหมด สาม สีเลยนะคะ มีสีน้ำเงิน สีขาวนะคะ แล้วก็สีแดงแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ของเขานะ สวยมากลูกค้าเขามาพร้อมกับมอเตอร์ สามพัน วัตต์นะคะ max speed ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ชาร์จแบตหนึ่งครั้ง ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ เอ่อ ต้องวงเล็บนิดนึงว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะคะ ตัวนี้นะลูกค้า หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ การใช้งาน การเปิดใช้งานรถนะคะ มาพร้อมกับ สาม แบบเลยนะคะ ตัวนี้มีทั้งกุญแจนะคะ เป็นแบบ keyless เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีเป็นตัวรีโมทนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย แบบใหม่แบบสับเลยคือตัวนี้นะคะเขามีการใช้งานรถนะคะ เปิดใช้งานรถโดยการใช้คีย์การ์ดแบบนี้เลยโหลูกค้า หน้าจอบอกแสดงผลนะใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เนาะปุ่มด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น
ปุ่มกด P นะคะ เพื่อใช้งาน
อ่า หน้าจอการใช้งานแบบนี้เลยนะคะ แสดงผลความเร็วเนาะ แล้วก็แสดงตัวแบตเตอรี่
แบตเตอรี่อยู่ด้านนี้ค่ะ
นะคะ นี่ดีไซน์อย่างนี้อยากจะบอกว่าสวยมากลูกค้า แล้วก็ช่องเก็บของด้านหน้านะคะ ช่องเก็บของด้านหน้าตัวนี้มาพร้อมกับช่องใส่ของนะ แบบใส่ขวดน้ำได้ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วมาพร้อมกับที่ชาร์จแบตนะคะ ลูกค้า ที่ชาร์จแบตเป็นแบบ ยู เอส บี นะคะ สามารถเสียบสายชาร์จแล้วก็ชาร์จใช้งานได้เลยนะคะอ้าวเรามาดูตัวคอนโซลด้านหน้าบ้างดีกว่า คอนโซลด้านหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้ากว้างมากเลยนะคะ มาพร้อมกับที่เกี่ยวของเนาะที่วางของนะคะ คอนโซลด้านหน้าสามารถวางสิ่งของเนี่ย วางลังวางอะไรได้เลยนะคะ กว้างมาก อ่ะ มาดูใต้เบาะกันบ้างดีกว่า นี่ลูกค้าอยากจะบอกว่าใต้เบาะของเขาก็สามารถใส่ของได้นะคะ ตัวนี้แบตเตอรี่นะคะ ลูกค้าได้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนไปด้วยนะคะ แบตเตอรี่ของเขานะคะ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์อาวร์นะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าแบตนะลูกค้าสามารถยกตัวแบตออกมาชาร์จด้านนอกได้นะคะ การรับประกันของเขานะคะ มาพร้อมกับโครงสร้าง ห้า ปี ห้าหมื่น โลนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ สี่ ปี สี่หมื่น กิโลเลยนะคะ มอเตอร์และกล่องควบคุมนะคะ ลูกค้านานสุด สาม ปีนะคะ แล้วก็ระบบไฟฟ้าที่ชาร์จเนี่ย หนึ่ง ปีนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหานะคะ สามารถเคลมได้ตามที่พลอยแจ้งเลยนะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเปิดราคาอยู่ที่เงินสดนะ ราคา ห้าหมื่นเเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าของแถมเขาจุกมาก นี่ของแถมเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งเสื้อยืด เอ เจ เนาะ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พัดลมไอเย็นนะ มูลค่า สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีเครื่องบดสับด้วย นี่เครื่องบดสับมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และแถมจะมีโคมไฟนะ โซลาร์เซลล์นะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลย รวมของแถมทั้งหมดนี้นะคะ ราคาเนี่ย เจ็ดพัน บาทเลยนะคะ ราคามูลค่าของแถมนะ อยากจะบอกว่าของแถมเขาจุกมากนะคะ ออกรถผ่อนนะลูกค้า เอ่อ เราแถมจดทะเบียน จดทะเบียนพรบด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าผ่อนนะคะ แถมประกันรถหายให้ด้วย หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ เดี๋ยวพอจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะคะ หรือใครสะดวกโทร โทรได้ที่เบอร์นี้ได้เลย หากลูกค้าสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ น้องบีตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อรับโปรได้ที่มอเตอร์โชว์เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสิบ ธันวานะคะ สามารถเจอเซลล์พี่ส้มได้ที่บูธได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวขึ้น ช่องทางติดต่อไว้ให้ตรงนี้นะคะ